สวัสดีครับพบกับฉัตรกานต์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนสัตว์กันนะครับ วันนี้คืออะไรกันนะลิงเสนนะครับคุณผู้ชมอะทุกคนลองอ่าน
เปล่าอย่าเข้าไปใกล้มาก
เอ๊ะ เอ๊ะตัวมันหายไปไหนหมดแล้วครับเนี่ย ไหนลองมาดูกันที่นี่สิ อ๋อแกอยู่นู่นนี่เอง
กัง
นี่คือลิงกังนะฮะ ลิงกังน่ามันหน้าตามัน
ไม่นั่งยาวๆเลย
แบบนี้
หน้าก็ใหญ่ดีมากสั้นขนาดนั้น
นี่ มาไม่ต้องถือสูงนี่ถือต่ำๆแต่มาตั้งให้
ต่อไปเราจะมาดูกันลิงชนิดต่อไปนะฮะ ถามว่าลิงชนิดต่อไปคือลิงอะไรเหรอฮะผมอยากรู้จังเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู
น้องๆถ่ายรูปก่อน
อ่
กดยัง
มากดไม่เคยได้เลย
เดี๋ยวผมจะขอเซลฟี่ผู้ปกครองของผมก่อนนะฮะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู
กดให้ลง
ลิงชนิดใดชนิดหนึ่งนะ
มือมาสั่นอยู่อย่างนี้
ไม่ถ้าอยากตั้งเวลาดิเขากดปุ๊บ
อันนี้คือลิงกังใช่ไหมฮะ
ถ้ากด
เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่
ก็คือกะไอ้ลงไง
ลิง ลิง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 มือชะนีเอ้ยไม่ใช่ลิง
ถ่ายสิไป
ชะนีมือขาวนะฮะ
เขาเรียกการถ่ายวิดีโอต้องถ่ายนี่ก่อน
นี่
เฮ้ยยกสูงๆให้มันเห็นชื่อดินี่แล้วก็ค่อยๆโพสเงยขึ้นให้เห็นตัวมัน เดี๋ยวแบตหมดไว
จริงๆนะฮะ
ไหนตัวมันอยู่ไหนมันไม่อยู่ในภาพเลย
นู่นไงฮะ มันโขนอยู่ตรงนี้
นี่ถ่ายอย่างนี้มั่วเลยวิดีโอ
อ๋อ
มันไม่เห็นอ่ะมันก็บอกแล้ว
ตอนนี้นะเดี๋ยว
ไอ้มือ
เราจะไปดูสัตว์ชนิดต่อไปกันเลยนะ เดี๋ยวผมขอเซลฟี่อีกสักรอบก่อนนะฮะ นะฮะตอนนี้เราก็เซลฟี่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่า คราวนี้ผมเขาให้เขาเซลฟี่บ้างดีกว่านักท่องเที่ยวทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวหันไปดูลิงสักรอบนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์ชนิดต่อไป เดี๋ยวผมจะตัดต่อตอนที่เรากำลังเดินทางนะเดี๋ยวจะตัดต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะ
ต่อแถวต่อแถว
เดี๋ยวเราขอเซลฟี่
ไม่เห็น ข้างบนล็อกดีแล้วนะ
เราเซลฟี่กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูสัตว์ชนิดต่อไป
ไม่ใช่ถ้าจะเข้าไปดูเรามั่งผมจะได้เอารถเข้าตามไปจอดตรงนู้นไง
อ่ะ ดูสัตว์ชนิดนั้นแล้วกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามถนนแล้วนะ
อยู่บนรถนี่ก็ลิง
เซลฟี่อะไรอีก
เฮ้ยโทรศัพท์ป๋าอยู่ไหนวะ
เอา
ในรถป่ะ
ไม่ได้ใส่ไว้นี่เหรอ เมื่อกี้ใครโทรมาป๋ารับ
เออวางในรถ
ถ่ายวิดีโอเวลาเดิน เดินมาเนี่ยตรง เดินตรงนี้ดีกว่ามารถจะได้
เราไปดูสัตว์ฝั่งนู้นก็ดีกว่า ฮิปโป ดีไหม
เออ ระวังเขากระตุกตรงนั้นนะลูก เอากระติกน้ำมา อันนี้ทำหน้าที่เก็บภาพไป น้องก็ถือระวังนะ
ผมเป็นพิธีกร
หยุดก่อน เดี๋ยวค่อยตัดต่อ
ต่อนะครับ นี่เรากำลังเดินลงบันไดนะฮะ หันดูลิงสักรอบ ขอตัดต่อแป๊บนึง ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าข้ามแม่น้ำนะฮะ มีน้ำพุด้วย ตอนนี้ชี้ไปทางนู้นนะ นั่นคือฮิปโปนะฮะ นี่คือฮิปโปโปเตมัส เดี๋ยวเราจะไปดูนะ
ย้อนแสงค่ะลูกมองไม่เห็นเลย
ครับครับ นี่คือฮิปโปโปเตมัสนะฮะ
ไปถ่ายกับ
ไปดูใกล้ๆกันนะฮะ ตอนนี้ฮิปโปกำลังว่ายน้ำมานะฮะ ดูสิฮะ แล้วตอนนี้ฮิปโปก็โผล่มาแล้วนะฮะ ตอนนี้
มันออกไม่ได้หรอก เขากั้นไว้
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ อย่างนี้นี่เองเหรอ เฮ้ นู่นม้าลาย ผมเจอตัวแล้ว
ก็ทุกทีเราขับไปดูละมั่งก่อน แล้วก็วน ถ้าเราเอารถจอด
นู่นแรด แรดอยู่ตรงโน้น สิงโตขาวน่าจะอยู่ที่
มีจำศีลด้วย